สวัสดีค่ะ ว้าวทุกคน ตอนนี้ชิพายอยากจะบอกข่าวดีกับทุกคนนะคะ ว่าตอนนี้ชิคกี้พายได้บ้านใหม่แล้วค่ะ นี่นะคะบ้านใหม่ของชิคกี้พายตอนนี้ชิคกี้พายย้ายมาอยู่ที่แม่แตงนะทุกคนดูดิ โอ้เอ้าเบเบ้เธอขนของมาเสร็จหรือยัง
เออเนี่ยสองใบสุดท้าย
นี่เธออยู่ขวามือด้านนี้ก็ได้ห้องนี้นะเธอไปจัดการเลยโอ้ยนม
อือฮะ โอเค
โอเคทุกคนตอนนี้ชี้พายเหตุผลที่ชี้พายหาบ้านใหม่แถวแม่แตงนะเพราะว่าหนึ่งมันจะได้ราบรื่นแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับพี่ญาติพี่น้องด้วยนะคะและที่สำคัญถ้าทุกคนจำได้ ชี้พายลองเช่าบ้านเขาเดือนละ 3,000 แต่ชี้พายอยู่ไม่ได้ที่โน่นมีอะไรไม่รู้ไทดัสจู่ๆก็หาว่ามีเพื่อนมาคุยกับคนนั้นคนนี้
Hello my friend จะดูทีวีกับไทรัฐไหม จะทำไทรัฐน้อยไทรัฐแพ้
แล้วมีอะไรแปลกประหลาดแบบหลายๆอย่างทางที่ชีพายรีโนเวทแล้วก็ให้พระมาสวดมาอะไรหมดแล้วนะกดติดตามชีพายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวชีพายอยากจะให้ดูบ้านตอนนี้ก็ยังขนของมาไม่เสร็จตอนนี้ชีพายก็มีพัดลมมีโต๊ะแล้วก็อันนี้ของชาเลตนี่มาอยู่มาดูมาดูมาดูอันนี้ห้องเบเบ้นะคะโอเคเบเบ้เป็นไง เบเบ้สามารถที่จะนอนกับไทดัสก็ได้เอาอย่างนี้ละกันเธอนอนฝั่งนี้ฉันเนี่ยไม่ได้แบบซื้อเตียงแบบ bunk bed อะไรอย่างเงี้ยเธอก็ให้ไทดัสนอนกับเธอก่อนเพราะว่าตอนนี้สมาชิกเราเยอะขึ้นทุกคนไทดัสชาเลตแล้วก็ไรอันโอ้ยเธอก็เอาเบเบ้นี่แหละมาเป็นพี่เลี้ยงเขาจะได้ไม่ต้องเสียอะไรแต่ว่าห้องเธอฉันยังไม่ได้ติดแอร์นะอาจจะต้องหาพัดลมก่อน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันไม่ได้ขี้ร้อนอะไรขนาดนั้นค่ะแค่เปิดหน้าต่างฉันก็อยู่ได้แล้ว
ห้องน้ำเราก็จะมีแค่ห้องเดียวนะเบเบ้ และนี่ค่ะทุกคนห้องน้ำของชิคกี้พายนะคะแล้วก็ ยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะโอเคแต่ว่าอากาศมันร้อนดูหน้าชิคกี้พายอันนี้ของน้องไลอันโอเคงั้นห้องเก็บเสื้อผ้านี่เบเบ้จริงๆตอนแรกก็คือถ้าสมมติว่าพวกผมสวยมาอยู่ด้วยชิคกี้พายก็จะให้นอนนี่แต่ตอนนี้เราก็เอาเป็นห้องเก็บของก่อนละกันอากาศดีเหมือนกันนะนี่เพื่อนบ้านแต่ว่าดูเงียบๆ
โห เออนั่นสิเธอแต่บ้านดูเก่าๆมากเลยนะ
อ๋อฉันลืมไปเลย
อะไรอะเธอ
เฮ้ยลูกฉันไรอันโอ้ยโอ้ย ห้องนี้มา ตอนนี้ห้องนี้ก็เป็นคุณนายกับไรแอนนะคะทุกคน โอ้โหเลี้ยงกันสองคนไหวไหม
ชิคกี้พายพูดเบาๆหน่อยสิ
โอเคโอเคแต่ว่างานเอาอย่างนี้ละกันเบเบ้ขนของอะไรเสร็จละแต่ว่าเธอเลี้ยงลูกฉันก่อนโอเค
โอเคไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เธอเอามานอนเลยเราจะได้ช่วยกันขนของที่โน่นห้องครัวยังไม่ได้ไปดูเลยนะ
โอเคเดี๋ยวฉันเอาชาเลตนอนก่อน แต่ไม่ต้องเสียงดังเดี๋ยวมันตื่น
ชิคกี้พายอ่ะอุ้ยเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีแต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่าพ่อไทดัสพ่อชาเลตพ่อไรอันคือใครอ่ะนี่กดคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกดไลค์ให้เยอะๆแล้วกดแชร์ด้วยเดี๋ยวชิคกี้พายอ่ะจะมาเปิดนะคะ
ในที่สุดก็มีห้องเป็นของตัวเองแล้วนะเนี่ยสองข้างแม่ โอ้ย ฉันไม่มีใครมากวนแล้ว ขอหลับสักงีบละกัน
เอาเงียบเลยโหยได้ยินเสียงกรนด้วย ปิดประตูก็ไม่ปิดเบเบ้ เบเบ้ โหยนี่เบเบ้เร็วๆมาช่วยกันก่อน โอ้โหได้ห้องใหม่แล้วแบบไม่ช่วยฉันเลยนะตัวนอนอยู่นั่นแหละ
โอ้ยก็คุณเพลียๆเธอ
โอเคมาเร็วๆเร็วเราอาจจะได้ช่วยกัน
ไปช่วยกัน
แต่ว่าห้องน้ำอ่ะฉันล้างเสร็จละมาทางนี้เร็วๆเร็ว โอเคทุกคนแล้วเนี่ยสิ่งที่ชิพายอยากชอบและตัดสินใจเลยว่าจะเอาบ้านหลังนี้ก็เพราะว่านี่ไง
ว่า
มัน feel แบบว่าป่าบงเปียงอะไรอย่างเงี้ยเด้อ เฮ้ยทุกคนดูดิถ้าสมมติว่าชิพายดังไฟนะเฮ้ยมันโคตรแบบสุดจะโรแมนติก นี่ทางนี้ค่ะทุกคน
เฮ้อ
โอ้โห เฮ้ยมันสุดยอดมากเลยนะนี่ เราดังไฟแล้วก็เผาข้าวหลามหรือว่าเราอ่ะจะจี่ข้าวจี่อย่างเงี้ยทุกคนมันโคตรแบบ
หุยเลิศอ่ะ
งั้นเอาอย่างงี้ได้ไหมอ่ะเบเบ้เธออ่ะต้มน้ำต้มอะไรก่อนนะเธอดังไฟได้ไหมเดี๋ยวฉันกับคุณนายอ่ะจะยกโซฟานี้ลงก่อน
โอเค อือฮะ แต่ถ้าเธอขึ้นนั่งตรงนี้นี่มันจะเป็นพญาเลยนะเธอ
โอเค
ตกลงมาขาหักแขนหักมันก็ไม่คุ้มนะเบเบ้
เราเอาโซฟาลงไหนดีอ่ะเธอ
ฉันว่าเอา
เอาไว้ตรงข้างๆเบเบ้ไหมแบบเผื่อเราจะได้นั่งอะไรแบบโอเคเนาะ
โอเคไป
มา
ค่ะ
เฮ้ยได้ไหม โอเคเอาไปนั่นแหละ เฮ้ยสบาย
เสร็จสักที
ส่วนด้านนี้เสร็จแล้วอ้อเธอดังไฟโอ้โหไฟลุกจริงๆด้วยแสดงว่าเธอก็โคตร perfect เลยนะโอเคงั้นอะเอาอย่างงี้ละกันเธอก็แบบทำอะไรก็ได้แล้วแต่ก็ relax เดี๋ยวฉันต้องไปดูลูกก่อน
โอเค
โอเคคุณนายฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะแล้วก็แบบล้างตัวก่อนโอเคโอเค
เพลียละสิเลี้ยงลูกชี้พายคนเดียว2 คนกว่าจะนอน
นี่ถ้าเธอเห็นเพื่อนบ้านอ่ะทักทายเขาหน่อยนะแล้วบอกว่าเราอ่ะมาอยู่ใหม่โอเค
โอเค
โอเค
โอ้ย ง่วงนอนมากเลยอ่ะฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเบเบ้
เออฉันก็ว่าจะไปล้างมือเหมือนกันอะ
ชีพายบอกว่าถ้าเห็นเพื่อนบ้านอ่ะให้ทักทายเขาหน่อย บ้านก็มีทั้งหลายหลัง ฉันยังไม่เห็นมีใครเลยนะเนี่ย มีใครอยู่ไหมคะ อุ๊ยสงสัยเขาจะไปทำงานกันอ่ะอุ๊ยบ้านเขาปลูกผลไม้ตั้งหลายต้นเนี่ยมีอะโวคาโดลำไยอันนี้เขาเรียกว่ากระท้อน โอ้ อะโวคาโดดกมากเลยอะโอ้ กินได้หรือยังเนี่ย หุยมันยังแข็งๆอยู่เลยอะคุณนายก็ไม่รู้ด้วยสิว่าแบบไหนมันแก่อะ เฮ้ยเดี๋ยวรอให้เจ้าของบ้านเขามาก่อนดีกว่าเราค่อยมาขอเขากิน
เลี้ยงลูกตั้งแต่เช้าว่าจะอาบน้ำยังไม่ได้อาบเลยเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆประตูมันปิดอ่ะ พวกเบเบ้ก็ไม่อยู่ เนี่ย พัดลมมันเปิดเองอ่ะ ดูดิ ไม่มีใครอยู่สักคนอ่ะ แต่ละ แล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่ชี้พายอ่ะเก็บของอ่ะดูดิ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่าบอกนะแล้วนี่ก็ เหมือนมีคนมาขโมยผ้าอ้อมอ่ะแต่ทำไมมันไม่มีใครอยู่นั่นเลยอ่ะคุณนายคุณนายเบเบ้ โอ้ยหายไปไหนเนี่ย คุณนายเบเบ้ เอ้าเบเบ้ไม่อยู่ห้องเฮ้ยเบเบ้เอ้า หายไปไหนเนี่ย แล้วดังไฟก็ไม่รอไม่ดู นี่พวกเราไปไหนมา
อุ๊ยฉันไปดูผลไม้ข้างบ้านเธอ
นี่เธอฮะ
โอ้ย ไม่ถ่าย
นี่ฉันว่านะบ้านเนี้ยเราอะอยู่ไม่ได้อีกแล้วอะฉันว่านะเอามาดูนี่
เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวก่อน
เอามาดูนี่ นี่เธอดูนี่ เธอดูแล้วเนี่ยเป็นวิดีโอที่ฉันอะ screen capture ไว้ได้จากกล้องวงจรที่เราอะติดไว้นี่เธอดูสิจู่ๆประตูมันปิดอะประตูตรงเนี้ยเพราะเราไม่ได้อยู่อะแล้วเนี่ยแล้วนี่ดูจู่ๆไฟมันก็เปิดแล้วพัดลมมันก็เปิดเองอะเฮ้ย ไฟตกหรือเปล่า
เออนั่นสิ
เธอไฟมันไม่ได้ตกนะฉันว่านะมันจะต้องมีอะไรที่แบบผิดปกติแน่เลยอะแล้วจู่ๆประตูมันจะเปิดเองได้ไงทั้งๆที่อย่างอื่นอะมันไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะและที่สำคัญเธอดูนี่อันนี้อะช็อตเด็ดเลยแหละฉันกำลังเก็บผ้าจู่ๆประตูก็เลื่อนแล้วเหมือนฉันอะเห็นแล้วไปดูแต่มันก็ไม่มีใครอะ
จริงด้วยอ่ะ เฮ้ย
แล้วเนี่ยนี่แต่ดูฉันไปตากผ้าอ้อมให้น้องไรอันอะแล้วมันเหมือนมีคนดึงแบบอันนี้ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมือ
ใครอะแต่มันไม่มีอะแต่มันไม่มีคนอยู่ในนั้นนะ
เธอ
แต่นี่มันข้างบ้านเขาเลยนะชี้พาย
เออใช่
มันอาจจะเป็นลุงเจ้าของบ้านก็ได้
แล้วเธอก็ไปตากผ้าใต้ถุนบ้านเขาเนี่ยนะ
เธอ แต่เธอซูมเข้าไปสิมันไม่มีใครเลยนะ มันจะออกมาเป็นมือได้ไงอะ
เธอคิดอะไรเพ้อเจ้อคิดไปเองหรือเปล่า
แต่มันก็เป็นไปไม่ได้อะที่จู่ๆอะ มันไม่มีใครเลยนะแต่มีมือมาดึงผ้าอ้อมของชี้พายอะ
ว่ามันอาจจะไปบังหน้าอะไรเขาก็ได้เขาก็ปัดออกปกติธรรมดาเธอ
ใช่ เธอไม่ต้องคิดมากหรอก
มันจะไปคิดมากได้ไงล่ะจู่ๆประตูนี้มันก็ปิดทั้งที่ไม่มีใครปิดแล้วไฟมันก็เปิดเนี่ย
ไฟตกแล้วก็เดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็มาก็ได้ชี้พายอีกอย่างดูสิโลงขนาดเนี้ยลมก็อาจจะตีประตูเธอก็ได้
เออเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็เปิด เออ Chickypie เธอนี่ชอบพูดถึงเรื่องผีตลอดเลยอ่ะพูดแล้วเดี๋ยวมันก็มาพูดแล้วเดี๋ยวมันก็มาไม่ต้องพูดแล้วแหละ
ใช่เราเปลี่ยนบ้านไม่รู้กี่หลังแล้วนะ
โอเค
นี่ก็หนีไกลมาจนถึงแม่แตงแล้วนะเนี่ย
เออนั่นสิแล้วก็จะมาเจออะไรแบบนี้อีกเดี๋ยวก็ได้ย้ายไปนนชัยปราการนู่นหรอก
ไม่มีอะไร โอ้โหคงไม่มีอะไรหรอกเบเบ้ไปเถอะ เบเบ้
อะไร
เธอไม่สงสัยบ้างเหรอถ้าเกิดว่าเป็นคุณลุงจริงๆอ่ะงั้น
อือฮึ
เราลองไปหาเขาไหม
เออก็ดีนะ
แต่เมื่อกี้ฉันไปดูผลไม้บ้านลุงอ่ะไม่มีใครอยู่เลยนะ
เราลองไปดูอีกทีแล้วกันปะ
ไป แต่เมื่อกี้ฉันมาก็ไม่มีใครนะเบเบ้
เออนี่ฉันเดินมาทางนี้ก็ไม่เห็นใครสักคนอ่ะ
ดูสิ
มันไม่เห็นมีอะไรสักอย่าง
มันอาจจะเป็นเพราะว่าชี้พายมาตากผ้าบ้านลุงนั่นแหละ เดี๋ยวฉันน่ะจะย้ายไป จะได้ไม่มีปัญหา เราตากผ้า
แกอาจจะดูอะไรไม่รู้เครื่องมือของแกตรงนี้ก็ได้แล้วมาตากทับเขาอะเธอ
ใช่เราตากผ้าก็มีเยอะแยะมาตากบ้านเขาทำไมก็ไม่รู้
นิสัยไม่ดีเลย Chickypie เนี่ย
พวกคุณนายอ่ะไม่เชื่อ Chickypie เลยทุกคนว่า Chickypie อ่ะเจอจริงๆอ่ะเห็นจริงๆนะทุกคนแต่ว่าเนี่ยจู่ๆอ่ะกล้องอ่ะมันจะแบบมันจะโกหกเราเหรอกล้องวงจรนะเฮ้ยเนี่ยเขายังไม่เชื่อฉันเลยอ่ะทุกคนแต่ทุกคนอ่ะเห็นใช่ไหมว่า Chickypie อ่ะเห็นกับตา เอ้า นั่นไงนั่นไง ฉันเห็นคุณลุงเดินออกมาจากตรงนั้นด้วยอ่ะทุกคนนั่นอ่ะ เอ้า ไม่เป็นไรหรอกพวกเบเบ้อะถ้าเขาไปอ่ะเขาก็น่าจะทักทายแล้วเดี๋ยวรอให้ พวกคุณนายมาก่อนเดี๋ยวชี้พายอ่ะค่อยไปสวัสดีคุณลุงเขาอุ้ยดูสิไรแอนกับชาเลตนอนแล้วเอ้าอะไรอ่ะฮะอ๋อนี่เมื่อกี้อ่ะฉันเห็นคุณลุงอ่ะนี่เดินผ่านออกมาจากห้องน้ำตรงนู้นอ่ะน่าจะเป็นบ้านเขาอ่ะ
คุณลุงคนไหนอะชิคกี้พาย
เออคุณลุงไหนอะเธอ
ฉันเพิ่งไปบ้านนั้นมานะบ้านล็อกหมดเลยไม่มีใคร
ใช่
เนี่ยเมื่อกี้เขายังยิ้มให้ฉันเลยเขายังอยู่เดินผ่านไปฉันว่านะพวกเธออะแปลกไปแล้วแหละ
ไอคนที่แปลกอะคือเธอต่างหาก
หมายความว่าไงอะ
นี่เธอฉันอะไปสืบมาเรียบร้อยแล้วแหละเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเธอมันร้างมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
ไม่มีคนอยู่นะชิคกี้พาย
นี่พวกเธออะจะมาหลอกฉันใช่ไหมจะบอกว่าบ้านฉันน่ะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมฉันน่ะไม่กลัวหรอกฉันไม่เชื่อแต่ว่าทุกคนเมื่อกี้อะชิคกี้พายเห็นจริงนะ โอเคช่างมาเถอะพวกเธอออกไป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 
โอเคโอเค
ฉันขอนอนก่อนเดี๋ยวลูกฉันตื่นเดี๋ยวฉันนะ
โอ้ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงอะ
ใช่เธอ
ทุกคน เมื่อกี้คุณนายกับเบเบ้อะไปทางนั้นนะมันไม่มีใครจริงๆนะแล้ว
ใช่
ชิคกี้พายเห็นใครอะ
โอ้นั่นสิเธอชอบเห็นอะไรแปลกๆอีกแล้วเธอ
แล้วทุกคนเห็นเหมือนชิคกี้พายหรือเปล่าทิ้งคอมเมนต์บอกคุณนายกับเบเบ้ด้วยนะ เฮ้ย
อย่าบอกนะ
หรือว่า ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีก
ย้ายบ้านอีกแล้วเหรอ